เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมแนะนำวันนี้ขอให้ทุกคนเป็นกันนับอนันต์นะครับผมคุณอัครรัชเทพมงคลถามมานะครับฝากทำข้อมูล BFG TOKEN หน่อยครับ BFG TOKEN เป็นเหรียญการพนันเหรียญหนึ่งนะครับผมซึ่งเอาจริงๆผมไม่ค่อยสนใจเหรียญการพนันสักเท่าไหร่นะแต่แบบซื้อเก็บไว้เอามาเก็งกำไรก็แล้วแต่บุคคลนะครับผมแต่ โดยส่วนตัวนะครับผมตั้งแต่พฤศจิกามานะครับผมเหรียญแม่งทยอยไหลลงนะครับทุ่งข้าวสาลีแล้วเกิดเป็นโกโก้คันช์เลยนะครับผมเอาง่ายๆคือเหรียญไม่ได้ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นเท่าไหร่นะฮะ มูลค่าการซื้อขายของมันเนี่ยมีอยู่ใน Biswap นะครับผมเยอะมากพอสมควรนะอยู่ที่1ล้านดอลลาร์นะครับก็ถือว่าเป็นปริมาณที่พอจะรับได้นะครับผม ข้อเสียอย่างหนึ่งของไอตัว Butterfly IO นะครับหรือ Betfury นะครับผมก็คือมันเป็นเหรียญการพนันที่โจ่งครึ่มนะฮะ ใช้คำนี้นะครับแล้วผมก็ไม่ขอเล่นให้ดูนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่ใช่แนวทางของผมนะครับผมในการที่จะทำให้ดูนะในเหรียญที่มันเป็นเหรียญการพนันนะครับผมส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยจะรู้สึก ปลาบปลื้มกับเหรียญการพนันเท่าไหร่นะ ถามว่าคุ้มค่าไหมที่คุณจะลงทุนเพื่อจะไปเล่นการพนันในเหรียญที่ใน Smart Contract ที่ดูเหมือนกับ ดูทรงแล้วมีอะไรมากกว่านั้นไหมในอนาคต ในสำหรับตัวผมผมมองว่า address ที่มีคนถือครองอยู่เนี่ยประมาณ 52,706 address เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ ถือเป็นเหรียญ Smart Contract เหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะรับได้ใช้คำนี้นะครับรับได้เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบเหรียญ Gambit ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าต่ำกว่าพันเนี่ยถอยออกให้หมดเลยนะครับผมไม่ค่อย work นะ ในปริมาณการซื้อขาย 24 ชั่วโมงถือว่าน้อยนะครับผมไม่ถึง 5 ล้านนะครับมูลค่าเบ็ดเสร็จตลาดเนี่ย94 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผมถ้ามากกว่าถ้าสูงกว่า100 ล้านเนี่ยผมค่อนข้างที่จะประทับใจพอสมควรนะ ต่ำกว่า100 ล้านไม่ค่อยประทับใจละ ใน CertiK Audit นะครับผมปัญหาของมันก็คือว่ามันไม่ได้ผ่าน major นะครับผมCentralization นะครับผมไอ้ตัวนี้ไม่ได้สำรวจนะกับ miner นะครับผมที่ยังไม่มีนะแล้วก็ information เล็กๆนะครับผมที่ยังไม่ได้ประกาศนะ ปลอดภัยไหม ไม่ค่อยน่าปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับใช้คำนี้นะคือ audit ของมันไม่ได้ผ่านการยืนยัน 100% นะครับอันนี้ถือเป็นอันนึงที่ค่อนข้างน่ากังวลนะใน Twitter มีอะไรน่ากังวลไหมมีคนติดตามอยู่180,000 คนนะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะใช้คำนี้นะครับเยอะอยู่ สรุปนะครับผมถ้าคุณจะเข้าไป ใน Gambit นะครับผมมันมี เดี๋ยวนะผมขออนุญาตนะ มันมี Gambit อีกหลายตัวนะครับผมที่คุณสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเดี๋ยวนะ ไปดูแท็กก่อน ช่างมันเถอะไม่เป็นไร โดยส่วนตัวของผมผมรู้สึกว่ายังไงกับตัวนี้นะครับเรามาดูในตัว Token Sniffer กันนะครับเราอย่าใช้ตัวอารมณ์ของเราเป็นที่ตั้งหลักนะครับผม มีคนถามว่าเฮ้ยความคล้ายคลึงกับเหรียญตัวนั้นไหมนะครับเอาตรงๆนะไม่ตัวนี้มันออก solution ออกมาแล้วนะครับผมมันออกแพลตฟอร์มออกมาแล้วมันออกทุกอย่างออกมาหมดแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องเอาเงินของคุณนะครับผมไปต่อยอดนะครับผมหรือเอาไปเพิ่มเติมอะไรก็ตามนะฮะอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับไม่จำเป็นนะฮะ ความเสี่ยงของมันก็อยู่ที่ความเสี่ยงถือว่าน้อยอยู่นะไม่ถือว่าเยอะนะครับผมในตัว liquidity นะครับผมที่มีก็แบ่งๆกันไปเยอะพอสมควรนะใน F Swap ใน Pancake Swap นะครับผมใน ต่างๆก็ว่ากันไปนะครับเราไปดูใน PooCoin นิดนึงนะครับผมก่อนที่จะ ลามไปถึงตัวจุดอื่นนะครับผม มันเปิดมาตั้งแต่ 283 วันที่แล้วนะครับผมถือว่านานมากนะถือว่าเป็น Smart Contract ตัวหนึ่งที่ว่าถือว่านานนะครับผมแล้วก็ Liquidity Pool ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้หายแบบเป็นเหลือศูนย์อย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะพอจะรับได้นะ ไม่มี ตัว เดี๋ยวนะขออนุญาตไล่ดูนิดนึง ไปดู AFC Holder หนึ่งนะฮะ เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ใน holder นะครับผม dev ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ 15% นะครับผมเยอะกว่าเยอะปกติเยอะกว่าปกติอยู่แล้วล่ะนะในเรื่องพวกนี้นะครับผม ในดูคอมเมนต์สักนิดนึงก่อนที่จะสรุปทั้งหมดนะครับ ในอ๋อมีคนเช็คให้เรานะครับคุณอเล็กซานเดอร์นะฮะผม Market Move นะฮะ Overall ก็อยู่ที่ระดับ 93% จะถามว่าแบบ 100% แบบนั้นไหมไม่นะฮะผมไม่ได้สนใจอะไรที่มันดู 100% อยู่แล้วนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งอะไรที่มีความเสี่ยงมากๆนะครับผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยงนะเว้ยมันอันตรายนะเว้ยแล้วก็มีอะไรที่ไม่ปลอดภัยนะผมก็จะพยายามเตือนนะครับผม ในส่วนของ Token Sniffer ไม่มีอะไรที่ดูน่ากังวลเป็นพิเศษนะครับผมเดี๋ยวไปดูเช็คในตัว BSC Check นะครับจริงๆแล้วมีหลายๆตัวนะครับผมที่สามารถที่จะมาเอามาดูได้นะ Risky ถือว่าเสี่ยงนะครับผม ถ้ามีความเสี่ยงขนาดนี้เราก็ต้องควรต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะฮะ Dev ถือโอ้ Dev ถือครองมาถึง 50% เลยนะถือครองมากกว่า supply ทั้งหมดนะครับผมถือว่าอันตรายพอสมควรนะ เจ้าของ Token Owner นะครับผมก็โค้ดปกตินะ Owner ปกติ Ownership 15% ใน Liquidity Info นะครับผมก็ ไม่มีอะไรที่น่ากังวลขนาดนั้นตัว Dev Holder เมื่อมีความเสี่ยงที่เราดูน่ากังวลนะถ้าจะเข้าไปจริงๆเพื่อจะเข้าไปเล่นนะครับผมเพื่อจะเข้าไปลงทุนนะ ไม่ค่อยแนะนำนะครับผมเพราะว่าการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะฮะและผมก็ไม่ใช่คนที่ส่งเสริมการพนันอยู่แล้วนะครับผม โดยส่วนตัวสรุปให้ฟังนะว่าดีไม่ดีนะผมได้สรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วนะครับผมแล้วผมรู้สึกว่า เดี๋ยวนะ หลายๆเหรียญนะครับผมที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย มันจำเป็นต้องรอการเติบโตนะครับผมที่แน่นอนนะ ไม่ว่าเหรียญไหนก็ตามนะครับผมที่ออกมาในปัจจุบันนี้ออกมาในช่วงเวลานี้ออกมาในช่วงเวลานี้นะครับผมมูลค่าการซื้อขายเนี่ยเป็นตัว เช็คกฎเกณฑ์นะครับผมที่เกิดขึ้นนะถ้าคุณซื้อมาเพื่อเก็งกำไรว่าจะขึ้นไป1ดอลหรือเปล่านะครับในอนาคตผมบอกเลยนะว่าเหรียญตัวนี้โอกาสขึ้น1ดอลน้อยมากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่มันจะถูก pump and dump บ่อยๆนะฮะเนี่ยมันเคยถูก pump and dump ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผมช่วงมีปั๊มมี คือเหรียญมันไม่มีโอกาสกลับไปถึงจุดเดิมของมันที่เป็น 0.03 ง่ายๆแน่นอนนะครับใช้คำนี้นะเพื่อจะทำให้คุณพอเข้าใจว่าเอ้ยมันปริมาณการซื้อขายของมันมีผลนะครับผมต่อตัวเหรียญในอนาคตนะถ้าอนาคตเหรียญตัวนี้มันมี NFT เพิ่มเติมนะครับผมจะเอากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในอนาคตแต่ช่วงเวลานี้ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตผมมองว่าเหรียญตัวนี้ยังต้องการการเติบโตนะครับผม เยอะพอสมควรเลยนะ และ ในสุดท้ายสุดนะครับผมของเหรียญตัวนี้เนี่ย มันจะเติบโตได้เนี่ยมันเติบโตได้เพราะผู้คนนะครับผมที่จะเข้าไปถือครองนะปัจจุบันที่ สรุปสั้นๆคนถือครองน้อย มูลค่าตลาดในการซื้อขาย 24 ชั่วโมงยังไม่ถึงขั้นผ่านเกณฑ์นะครับผมมาตรฐานนะที่แบบว่า3ล้าน5ล้านนะครับผม มูลค่าเบ็ดเสร็จของตลาดมูลค่ารวมเบ็ดเสร็จของตลาดไม่ถึง100ล้านดอลลาร์นะครับผมถือว่ามีความเสี่ยงอยู่นะเมื่อเราเปิด Token Sniffer ปุ๊บความเสี่ยงน้อยก็จริงนะครับผมแต่เมื่อเราไปดูใน BSC Check นะครับผมเราได้เห็นว่าบางจุดที่มีความเสี่ยงอยู่นะครับผมซึ่งความเสี่ยงนั้นเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่ถ้าคุณรับได้คุณก็จัดการของคุณเองแต่ถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็ถอยออกมานะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับผมเพราะว่า อย่างสุดท้ายนะ Certic Audit ของมันนะครับผมไม่ผ่านเกณฑ์นะครับไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะซึ่งอันนั้นค่อนข้างที่น่ากังวลมากๆนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมหรืออยากจะเข้าไปดูเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมเข้าไปเพื่อไปศึกษาอย่าเข้าไปเล่นกันเป็นการพนันนะครับผมเพราะว่าผม ไม่ได้เดี๋ยวนะผม recheck ให้เลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวขอ recheck หน่อย Trust score น้อยมากนะครับผม เฮ้เฮ้เฮ้น่าสนใจเฮ้ยมี2คอมเมนต์ ผมแปลภาษารัสเซียไม่ออกว่ะ เดี๋ยวผมขอไปแปลรัสเซียหน่อย ไม่ใช่สิ อืม อืม ปัญหาดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่นี่แต่ในแบบในความ scam ที่ปลอดภัยผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเพียงพอนะฮะในการที่เข้าไปดูเราไปดูส่วนอื่นนะครับผมที่มันเป็น KYC ถาม KYC และบอกคุณหากคุณลงทุนในแพลตฟอร์มเป็นจำนวนมากจอร์แดนปีเตอร์บอกมานะครับผม บล็อกบัญชีเกิน1เดือนและถาม KYC ไม่มีเหตุผลสำหรับสิ่งนั้นเบดฟูรี่บล็อกบัญชีของฉันเพื่อตรวจสอบการต่อต้านฉ้อโกงตั้งแต่เกือบ 20 วันตั้งแต่ยังไม่มีวิธีการผ่านฉันเป็นผู้ใช้ที่ถูกกฎหมายที่ใส่เงินจำนวนมากแล้วตอนนี้เขาปิดกั้นและการถอนของฉันฉันมีปัญหากับเบดฟูรี่และฉันคิดว่าพวกเขาเป็นนักต้มตุ๋นแต่ฉันต้องบอกว่าพวกเขาจัดการอย่างตรงไปตรงมาฉันขอแนะนำอย่างยิ่งมันมีความปลอดภัยแล้ว <laughs> อะไรของมันวะเนี่ยเออเออเออเดี๋ยวลองดูเพิ่มเติมลองดูรีวิวเพิ่มเติมหน่อย จอห์นวิลเลียมเนี่ยบัตเตอร์ฟูรี่กำลังให้ผู้คนโพสต์บทวิจารณ์เชิงบวกที่นี่เพื่อเป็นการแลกกับการเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อชิงเงินดิจิตอล อ๋ออันนี้น่าสนใจ โดยสรุปนะฮะเราสามารถมองได้ เปลี่ยนทางเว็บไซต์ จาก Tron War Z นะครับผมเว็บซับ ชื่อ Cloudflare เร็วความเร็วขนาดกลางเซิร์ฟเวอร์ บริษัท Cloudflare ประเทศเราประเทศอะไรวะ ประเทศญี่ปุ่นเหรอ เราเตอร์อยู่ที่ญี่ปุ่นเหรอวะ เรามาดูรีวิวเพิ่มเติมนี้ รีวิวมีการบวกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป แต่การบวก <laughs> ไอ้ทำไปเล่นทำไปเล่น เมื่อเรารู้สึกนะครับผมถึงความไม่ปลอดภัยนะครับของ บางเว็บไซต์นะ เรามีวิธีการเช็คซ้ำๆนะครับผม ผมเป็นคนชอบเช็คอะไรซ้ำๆอยู่แล้วนะครับ scam เว็บไซต์ Casper Sky นะครับผม Kaspersky เดี๋ยวนะมันมีไอ้นี่อยู่ มันมีตัว recheck เว็บไซต์อยู่ เรามา recheck ซ้ำๆนะครับ ก่อนที่หลายๆคนจะเข้าไปนะ เดี๋ยวนะ พี่แกไม่มีอะไรขึ้นมาให้เราดูเลยเหรอ เยี่ยม ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย ชาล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 าเรามาดูกันดีกว่า ไม่มี record เว้ย กากจังวะ เอาง่ายๆนะครับผมสรุปตรงๆชัวร์ๆนะครับผม คือเป็นเว็บไซต์การพนันเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงพอสมควรนะครับผมที่จะมีการล็อกนะครับผม เงินของคุณนะ ถ้าคุณเข้าไปเพื่อที่จะไปเล่นนะครับผมไม่แนะนำนะครับอย่างรุนแรงนะครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่ามีโอกาสมีปัญหาแน่นอนนะครับผมที่คุณจะเจอนะครับผมที่โดนล็อกเว็บไซต์นะครับผม อุปทานโดยรวมทั้งหมดของมันนะครับผมอาจจะดูเยอะนะครับผมหรืออาจจะมีปัญหาบางส่วนนะครับที่เกิดขึ้นนะแต่ราคาที่เรากะเกณฑ์ไว้นะครับผมไม่มีทางขึ้นมากกว่านี้แน่ๆนะครับในอนาคตอันใกล้นะครับผมยังไงก็ระมัดระวังตัวเองไว้ด้วยนะครับในการเข้าซื้อถือครองหรืออะไรก็ตามนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ